วอชิงตัน ความตึงเครียดในโลกการเงินกำลังเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ต้องเผชิญทั้งแรงกดดันจากตลาดการเงิน และแรงต้านจากในเฟดเอง ขณะที่วาระการดำรงตำแหน่งของเขาใกล้จะสิ้นสุดลง หลังจากเฟดตรึงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงติดต่อกันเป็นเวลานาน นักลงทุนจำนวนมากเริ่มแสดงความไม่พอใจ ราคาหุ้นผันผวนอย่างหนัก ความเชื่อมั่นลดต่ำลงต่อเนื่อง ให้ภาพว่าคนในตลาดไม่เชื่อว่าพาวเวลจะพาเศรษฐกิจลงจอดอย่างนุ่มนวลได้ ด้านภาคธุรกิจรายย่อยและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆ กำลังกังวลถึงต้นทุนกู้ยืมที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ประชาชนทั่วไปเผชิญแรงกดดันจากค่าครองชีพที่ยังสูง แม้เงินเฟ้อจะเริ่มชะลอตัว แต่ยังไม่กลับสู่ระดับที่เฟดพอใจ ทว่าสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนกว่านั้น คือความเห็นที่แตกต่างภายในเฟดเอง มีกรรมการหลายคนออกมาเตือนว่า การลดดอกเบี้ยเร็วเกินไป อาจทำให้เงินเฟ้อกลับมาและส่งผลเสียมากกว่าเดิม จุดนี้ทำให้พาวเวลถูกจับตาอย่างใกล้ชิด ว่าเขากำลังอยู่ท่ามกลางการต่อสู้สองด้านพร้อมกัน ด้านหนึ่งต้องปกป้องเศรษฐกิจจากความผันผวนของตลาด อีกด้านหนึ่งต้องรักษาความเด็ดขาดในการคุมเงินเฟ้อ นักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่า การตัดสินใจของเขาในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า อาจเป็นตัวกำหนดชื่อของพาวเวลในประวัติศาสตร์ ว่าเขาจะถูกจดจำในฐานะผู้นำที่รักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจได้สำเร็จ หรือเป็นผู้ผลักดันสหรัฐให้เข้าสู่วิกฤตใหม่ ที่สำคัญ หากการเมืองเริ่มส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟด บทบาทของพาวเวลอาจถูกท้าทายอย่างไม่เคยมีมาก่อน เราอาจเห็นแรงกดดันให้เฟดปรับนโยบายเพื่อเอาใจฐานเสียงทางการเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดหลายทศวรรษ ปัจจุบันยังไม่มีความชัดเจนว่าพาวเวลจะได้รับการต่ออายุในตำแหน่งหรือไม่ แต่ทุกสายตาทั่วโลกกำลังจับจ้องว่า การประชุมเฟดครั้งต่อไป เขาจะเลือกเดินบนเส้นทางใด ระหว่างการคงดอกเบี้ยต่อเพื่อสกัดเงินเฟ้อ หรือการผ่อนนโยบายเพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาด สิ่งเดียวที่แน่นอนในตอนนี้คือ ความท้าทายของพาวเวลยังไม่จบ และความเคลื่อนไหวทุกครั้งของเฟดจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลกการเงิน